เตรียมกรรไกรจะมาตัดกล่องพัสดุครับ <laughs> บ่าวแจ็คสั่งของอะครับท่านผู้ชม เนี่ย อ่าไปรษณีย์เปิ้นมาส่งแจ็คเนาะ เขาส่งมาทางไปรษณีย์ครับท่านผู้ชม ก็จะเอากรรไกรมาตัดนะครับ ตัดเลยนะครับ มันคือ มันคือ แหลกครับ แหลกท้ายของ Xmax แหลกท้าย Xmax สามร้อย นะครับท่านผู้ชม อืม เอาวางก่อนดีกว่ากล้อง เอากล้องวางก่อนดีกว่า เอาเดี๋ยวจะแกะตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า แกะตรงเนี้ยเนาะ เนี่ยเนาะ แกะตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปแกะในบ้านแล้ว อันนี้ อันนี้ก็แอบอีแม่สั่ง <laughs> แล้วค่อยให้อีแม่มาจ่ายตอนหลังให้เขามาส่งก่อน ให้เขามาส่งกล่องให้เบาเช็คก่อนเนาะ แล้วค่อย <laughs> ยังไง ค่อยสู้ศึก ค่อยสู้รบตบมือ ไหนๆของมันมาถึงบ้านแล้วอย่าเนาะ <laughs> บ่ได้ บ่ใช่ บ่ใช่ อ่า หักหลังนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าบ่สั่งนะ เดี๋ยวมันจะมาได้ <laughs> นี่ก็เพิ่งตื่น รถมันมาส่งไง ก็รีบลุกขึ้นมา รับพักผ่อน แกะดีกว่าเนาะ แกะดีกว่า พอดีเบาแจ็คมันมีกล่องแล้วไง มีกล่องท้ายอ่ะ กล่องท้ายมันอ่า จาก อาร์ สิบห้า ครับท่านผู้ชม เสียดายกล่องมันไม่ได้ใช้เนาะ ก็เลยเอาตัวเนี้ยซื้อแหลกสั่งแหลก แอบสั่งแหลก ของ Xmax สิบห้า มาใส่ แล้วก็เดี๋ยวเอากล่องเก่าของแจ็คอะ อาร์ สิบห้า เอาไปใส่เนาะ ของสั่งเร็วมาส่งเร็วๆ ของอันเนี้ย โอ้หนักขนาด นี่ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ใหญ่ใบใหญ่บอด นะครับท่านผู้ชม เนี่ย มันยังไม่ใหญ่ใบขนาดใหญ่ขนาดดูดิ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เบาแจ็คสั่งมา สองพันแปดร้อย กว่าบาท เพราะว่าเปิ้ลลดอ่าราคาเป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรประมาณเนี่ยครับท่านผู้ชม ก็จะมาใส่หลังรถ Xmax เห็นเขาบอกว่าถอดอันเก่าแล้วเอาอันใหม่ใส่ได้เลยอะครับ อ๋อ load limit ห้ากิโล รองรับน้ำหนักได้ห้ากิโลนะครับตัวเนี้ยครับท่านผู้ชม อืม โอเคหน้าตามันก็ลักษณะเงี้ย
จะไว้ งั้นเดี๋ยวเกี่ยว นี่เลยนะ เข้มๆหน่อยเออ
พอดีพอดี นี่ครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเบาแจ็คเอามา ใส่ให้ช่างเขาใส่ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เสียดายไงเบาแจ็คมันมีกล่องมันมี กล่องเมื่อก่อนแจ็คใส่ อาร์ สิบห้า ตัวเนี้ยก็เลยสั่ง แหลกตัวเนี้ยมาใส่ของ Xmax เนาะเพราะมันเป็นต้องเป็นของรุ่นของมันอ่ะมันถึงจะใส่ได้เนาะ ก็เลย เรียบร้อยอ่ะ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คจะยกกล่องมาใส่ กล่องของชาบอะครับ ของชาติ ชาติ อาร์ สี่สิบ ลิตร นะครับ ของชาตินะครับ เนี่ยเคยใส่อันนี้ไงใส่ อาร์ สิบห้า เนี่ยเบาแจ็คลื้อแล้วนะ เบาแจ็คลื้อ นะครับ เนี่ยลื้อตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เบาแจ็คก็ต้องลื้อออกหรือเก็บ นะครับ โอเคนี่ไว้นี่ก่อน เนี่ยเบาแจ็คก็ยก เอาไปใส่เลยเอาไปใส่เลย นี่มีโลโก้ของบ่าวเหนือแจ็คพาตลอนด้วยนะตรงนี้ก็ นี่ก็ท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ เนี่ยครับ เนี่ย <laughs> โอเคไหมล่ะ โอเคนะยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย อืม อันนี้เราก็ใส่ลักษณะอย่างเงี้ยมันจะได้เข้าล็อกมันเราต้องงัดงัดตรงนี้ เนี่ยครับมันถึงจะได้ล็อกของมัน แข็งแรงแล้วเนี่ย ก็เปิด นี่ กล่องข้างใน พอดีเผื่อบางทีคันนี้อาจจะไป Touring มั่ง เนาะ